สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม และวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กันใน อี พี ที่เราจะมาสอนเล่นกันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมไปดูสถานที่ของการฟาร์มของกันนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆหลายคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายใน map ของเกมนี้เนี่ยนะครับเขามีจุดฟาร์มของด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปไกลเลยนะฮะเราไปเพียงแค่จุดจุดเดียวนะครับมันมีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้หินฝ้ายรวมไปถึงสัตว์นะครับเราสามารถหาได้บริเวณใกล้ๆบริเวณนั้นบริเวณเดียวเลยนะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสฟาร์มของได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูทุก map เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยมันยังไม่ปลดล็อก map ที่สองนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยว map ที่สองเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูเซิร์ฟจีนแล้วกันแล้วก็ map ที่สามที่สี่จนไปถึง map สุดท้ายเลยนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูทุกๆ map เลยนะครับเอาไว้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมได้รู้ก่อนใครเลยนะครับว่ามันมีจุดไหนที่มันน่าฟาร์มของบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจัดไปจุกรู map แรกเนี่ยก็จะเป็น map Redwood นะครับผม map Redwood เนี่ยจะเป็น map แรกเลยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เล่นกันนะครับผมซึ่งจุดที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับผมก็กดมาที่แผนที่นะครับผมอยู่ที่ป่า Redwood นะ ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับทางเหนือนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับผม โรงงานเคมีลอสตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไปปลดล็อกมาแล้วเนี่ยก็ให้กดว้าไปตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดฟาร์มของที่มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับป่า Redwood นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนี่นะครับผมตรงนี้ก็จะมีทั้งหินมีทั้งฝ้ายมีทั้งเนื้อสัตว์ต้นไม้มีครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปให้ดูนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่จุดจุดที่เราวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นอ่า โรงงานเคมีลอสนะครับผมซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยครับผมจะเป็นจุดที่ฟาร์มของได้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหินนะครับรวมไปถึงฝ้ายเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะครับผมจุดจุดนี้เนี่ยมีครบหมดเลยนะเราไม่ต้องไปวิ่งไกลเลยนะครับตรงนี้เนี่ยในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกพวกหินแล้วก็พวกฝ้ายซะส่วนใหญ่นะครับอ่าเพื่อนๆสามารถฟาร์มตรงนี้ได้นะครับให้สังเกตที่ตรงมุมขวาบนนะครับตรงแผนที่เนี่ยนะครับมันจะมีครบหมดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากฟาร์มหินก็มาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ฟาร์มฝ้ายนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับผมตรงข้างล่างที่ติดกับแม่น้ำเนี่ยนะครับก็จะมีจุดที่ให้เราฟาร์มของไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับให้วิ่งบริเวณริมริมแม่น้ำตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเจอพวกหมีพวกหมาป่านะครับรวมไปถึง ซอมบี้ก็มีนะครับผมซอมบี้เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ลองวิ่งดูแถวๆนี้นะครับผมจะมีหมดเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นหมาป่าสองตัวนะครับ นี่นะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่เราไม่ต้องไปไกลเลยนะครับผมมาตรงนี้เนี่ยเรามีครบหมดเลยนะครับเป็นจุดที่ผมชอบฟาร์มมากๆเลยนะครับผมในส่วนของ map แรกเลยนะครับตั้งแต่เซิร์ฟจีนแล้วนะครับคือวิ่งรอบสองรอบนี่นะครับผมของเราก็ full แล้วนะครับนี่ดูตรงมุมขวาบนนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีเยอะมากๆเราไม่ต้องไปไกลเลยนะครับเราวิ่งแค่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมแล้วก็ตรงหน้าโรงงานเมื่อกี้เนี่ยก็ครบหมดแล้วนะครับสำหรับ map แรกนะ มาดู map ที่สองนะครับ map ที่สองเนี่ยผมมาอยู่เซิร์ฟจีนนะครับผม map นี้เนี่ยเราจะมาได้ตอนที่เราเลเวลสามสิบนะครับวันนี้เนี่ยเราอัดคลิปวันที่สามสิบนะครับวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเล่นไปถึงเลเวลสามสิบแล้วก็อาจจะได้มา map นี้นะครับผมซึ่ง map นี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีของเยอะเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ตรงข้างหน้าข้างหน้าศูนย์บัญชาการเลเวนเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมมาตรงนี้นะครับตรงใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์นะครับแล้วก็พวกฝ้ายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับมาไปเลยนะครับ อ่าจุดนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราวิ่งมาแล้วนี่นะครับจุดจุดนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นลานกว้างนะครับซึ่งลานกว้างอันนี้เนี่ยนะครับจะมีเป็นฝ้ายให้เราเก็บเยอะมากเลยนะครับถ้าเราวิ่งขึ้นเหนือมาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเจอพวกสัตว์ เมื่อวิ่งขึ้นถึงเหนือมานิดนึงเนี่ยนะครับผมจากจุดตรงที่เรา mark เนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่ให้เราฟาร์มพวกฝ้ายนะครับตรงลานกว้างวิ่งเลยขึ้นมานิดนึงเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอพวกสัตว์นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ฟาร์มเนื้อสัตว์ได้เยอะมากๆเลยนะครับจะเป็นพวก เป็นนกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะ วิ่งไม่ต้องวิ่งไกลนะครับวิ่งใกล้ๆก็พอนะครับวิ่งสลับกันนะครับผมระหว่างจุดนี้กับจุดที่ผม mark นะครับ โอเคตรงนี้ก็ให้เราฟาร์มเนาะ โอเคนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เราฟาร์มฝ้ายแล้วก็เนื้อเนาะตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันยังไม่มีหินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปจุดฟาร์มหินนะครับ จุดฟาร์มหินเนี่ยมันจะอยู่แถวๆเป็นอ่าบริเวณไหล่ทางนะครับผมสองข้างทางเลยนะครับตรงที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับจุดนี้นะ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรา warp มาจุดจุดนี้แล้วนะครับผมบริเวณตรงทางโค้งนะครับผมซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีหินเยอะมากเลยนะครับผมทั้งสองข้างทางเลยนะครับวิ่งฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับมีสัตว์ด้วยนะครับ ลองวิ่งไปเรื่อยๆดูนะครับก็จะมีหินตามไหล่ทางตลอดเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องวิ่งซิกแซกไปมาเลยนะครับเราวิ่งตรงยาวเลยนะครับผมวิ่งไปตามไหล่ทางเนี่ยนะครับก็จะเจอหินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงจุดๆนี้นะครับในการฟาร์มหินเนาะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดในการฟาร์มสำหรับ map ที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดู map ที่สามกัน Map ที่สามนะครับมีชื่อว่าโคเลอร์นะครับซึ่ง map โคเลอร์นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้มาตอนที่เพื่อนๆเลเวลห้าสิบ up นะครับซึ่ง map นี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน map กึ่งทะเลทรายนะครับผมจุดฟาร์มของเรานะครับก็จะอยู่ตรงจุดที่ตรงจุดที่เป็นเสาเปิด map เลยนะครับตรงจุดนี้นะครับอาจจะไกลหน่อยนะเดี๋ยวผมจะ mark ให้ดูนะครับ อ่านี่จุดนี้เลยนะครับก็ถือว่า ไกลพอสมควรนะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยนะครับผมครบแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนี่เลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันจะมีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหินนะครับแล้วก็พวกฝ้ายหรือแม้กระทั่งพวกอ่าพวกเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับวิ่งรอบๆนี้เนี่ยครบแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ warp มาตรงจุดที่ใกล้ๆกับภูเขาลูกนี้แล้วนะครับส่วนตรงรอบๆเขาเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหินนะครับแล้วก็มีทั้งฝ้ายด้วยนะครับโอ้ยเกือบตาย ซอมบี้ตี นะครับนี่เลยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีหินเยอะมากนะครับ ขึ้นมาบนแถวๆตีนเขาเนี่ยก็มีหินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีพวก เป็นฝ้ายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งตรงไปให้ดูนะครับว่าจะมีฝ้ายจริงหรือเปล่า โอเคนะครับเมื่อเราวิ่งมาสักพักจากจุดตรงที่มันมีหินเมื่อกี้เนี่ยนะครับ วิ่งมาแป๊บเดียวก็จะมีพวกฝ้ายให้เราได้เก็บนะครับ ซึ่งฝ้ายก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอยิงซอมบี้ก่อน สมมุติว่าเราฟาร์มฝ้ายตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับตรงที่ผม mark ไว้นะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมาฟาร์มบ่อยมากเลยนะครับคือสัตว์เยอะมากเลยนะ วิ่งขึ้นมานะครับตรงจุดตรงกลางนะครับตรงที่มีเสาสัญญาณนั่นแหละนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ฟาร์มเนื้อได้โคตรเยอะเลย พวกแกะพวกแพะเนี่ยก็จะออกมาหากินนะครับตามริมคลองนะครับริมบ่ออย่างนี้นะครับซึ่งก็ให้เราเนี่ยวิ่งรอบบ่อน้ำนี้นะครับก็มีเยอะมากนะครับคือรอบบ่อเลยอะนะครับสัตว์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกไม้ด้วยนะพวกนี้เนี่ยนะครับก็คือเราวิ่งครบรอบนึงเนี่ยนะครับผมก็จะมีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็พวกไม้นะตรงนี้นะครับผม อ่า เยอะมาก map ห้าสิบเนี่ยผมมาตรงนี้ประจำนะครับเวลาผมจะมาฟาร์มเนื้อนะครับผมอ่ามีไม้ด้วยนะครับ ไม้เนี่ยเราสามารถตัดได้สาม สามท่อนเลยนะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปรอบนึงพอดีเนี่ยนะครับผม สัตว์ที่เราเพิ่งฆ่าไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับมันก็จะ drop ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าสัตว์มันจะหมดนะครับผมวิ่งอ้อมๆเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมก็วิ่งผ่านมานะครับตอนนี้ มันก็มี drop มาใหม่อีกแล้วนะครับจุดนี้นะครับผมตรงเสาสัญญาณเลยนะครับเสาสัญญาณตรงที่เราจะมาเปิด map เลยนะครับตรงนี้นะฮะมาเลยนะครับผมฟาร์มเนื้อได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ map ที่สามนะครับ map เลเวลห้าสิบนั่นเอง map ที่สี่นะครับ map นี้เนี่ยมีชื่อว่า map ทะเลทรายสีทองนะครับถ้าเป็นชื่อภาษาไทยนะ map นี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้มาตอนที่เพื่อนๆเลเวลรู้สึกว่าน่าจะเจ็ดสิบมั้งเพื่อนๆจะได้มา map นี้นะครับซึ่ง map นี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับเป็น map ทะเลทรายนะครับแต่ว่าจุดที่เราจะไปฟาร์มของนะครับก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับ map เมื่อกี้เลยนะครับ map โคเลอร์เมื่อกี้เลยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องวิ่ง ริมบ่อริมคลองนะครับ แต่ว่า map นี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือมันมีเยอะกว่า <laughs> มันมีเยอะกว่า map เมื่อกี้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ตรงจุดจุดนี้แล้วนะครับผมจุดที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับผมสิ่งแรกเลยที่เรามาเนี่ยเราจะเจอฝูงนกกระจอกเทศก่อนเลยนะครับ คือเยอะมากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเนื้อเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พวกไม้รองลงมาก็จะเป็นพวกฝ้ายนะครับผมแล้วก็เป็นหินนะครับผม ให้เราวิ่งรอบๆนี้นะครับผมเราก็จะได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับคือรอบเดียวเนี่ยเราเกือบฟูลเลยนะในส่วนของตรงนี้นะครับก็ระวังนกกระจอกเทศด้วยแล้วกันนะครับมันจะวิ่งกัดเราเลยครับผม มันจะวิ่งกัดเรานะแล้วก็มันวิ่งเร็วมากเลยนะครับผม ลองตอดมันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวดู วิ่งโคตรเร็วเลยนะครับสำหรับนกกระจอกเทศ แล้วมันก็จิกเราแรงด้วยนะนะครับ นี่เป็นไงนะครับมาจุดจุดเดียวนะครับเราได้นกกระจอกเทศถึงสี่ถึงห้าตัวเลยนะครับผม นี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ยิงเลย จัดไป เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยวิ่งให้ดูรอบๆละกันนะครับผม โอเคนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยก็ได้เนื้ออยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ยเราจะได้เนื้อเยอะนะนะครับได้เนื้อเยอะมาก พยายามฟาร์มให้หมดนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ไอตัวเขายาวเนี่ยเกิดเยอะที่สุดแล้วนะครับของบริเวณบ่อตรงนี้นะ วิ่งรอบๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีหมดเลยนะครับ เนี่ยมีเยอะมากนะครับวิ่งรอบนึงนะครับ วิ่งครบรอบเนี่ยเราก็เกือบเต็มแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวกไม้นะครับ พวกไม้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับเราไม่ต้องไปวิ่งไกลเลยนะครับ สัตว์เนี่ยคือมีรอบบ่อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแมปไหนก็แล้วแต่นะครับพยายามไปดูตรงจุดที่มันมีบ่อน้ำอ่ะนะครับมันจะมีสัตว์เยอะนะครับเนี่ยพวกไม้เนี่ยเราก็ตัดได้เลยนะครับไม้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีไฟด้วยนะครับวิ่งให้มันครบรอบนึงนะครับ ตรงจุดนี้ไม่เท่าไหร่นะตรงจุดข้างหน้านู้นเนี่ยมีไม้เยอะกว่าตรงนี้อีกนะครับ อ่าอันนี้ผมวิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ให้เราฟาร์มพวกฝ้ายนั่นเองนะครับ ดูตรงมุม ขวาบนนะครับก็จะมีฝ้ายนะครับผมตรงนี้บริเวณริมน้ำเหมือนกันนะไม่ได้วิ่งไปไกลเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะ วิ่งให้ครบรอบนึง เรียกได้ว่าของเนี่ยฟูกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ตรงนี้ข้างหน้าก็มีหินนะครับ ข้างหน้ามีหินสองก้อนนะครับ สัตว์นี้เราก็ยิงแล้วก็เอาเนื้อได้นะ โอเค นะครับ ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งให้ครบเลยนะครับ รอบบ่อตรงนี้นะครับ รอบคลองตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารอบเดียวเนี่ยเพื่อนๆฟูแน่นอนนะครับสำหรับ map นี้นะครับ แล้วก็ map สุดท้ายนะครับ มันจะมีอีก map หนึ่งนะ เป็น map level เก้าสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่ง map เก้าสิบเนี่ยนะครับเซิร์ฟ G เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ สาม เดือนหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวไงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันเนาะสำหรับ map ใหม่นี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมมีสถานที่ฟาร์มของเจ๋งๆเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็แชร์กับเพื่อนได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับโอเค ก็หากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ให้ผมเนี่ยนะครับได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม